สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ในยามเย็นนะครับ ก็ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับ ดอก แปลงลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ ซึ่งนะครับแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ ก็โซนหนึ่งโซนสองนะครับก็รวมกันประมาณสองร้อยต้นนะครับ อันนี้เดือนมีนาครับเมษานะครับเดือนหน้านะครับก็จะครบอายุสี่ปีนะครับ จากการสำรวจนะครับ ปีนี้ก็ออกดอกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือมีประมาณสองร้อยต้นนะครับก็ออกดอกทุกต้น นะครับพอปีที่แล้วสามปีเนี่ยก็บางต้นยังไม่ออกแต่ปีนี้จากการสังเกตนะครับ ก็คือออกดอกทุกต้นนะครับ ครับส่วนโซนนะครับซึ่งเป็นทุเรียนนะครับโซนนี้ก็จะเป็นทุเรียน นะครับอันนี้ก็เข้า ปีที่สามนะครับทุเรียนพอลักษณะของพื้นที่ดินนะครับ แล้วก็การจัดการแล้วก็เน้นทางดินแล้วก็ น้ำบ้างนะครับ ไม่ได้ให้น้ำบ้างนะครับ ดูสังเกตใบต้นนั้นนะครับ ก็เป็นแปลงที่ปลูกนะครับไว้ นะครับหลากหลายผสมผสานนะครับ โดยลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยแปลงนี้ก็จะทำเป็นลักษณะของแปลงใหญ่นะครับ ก็คืออผมปลูกแล้วนะระยะประชิดก็คือสามคูณหก ตอนนี้สามคูณหกเนี่ยนะครับ ร่องนะครับที่หกเนี่ยตอนนี้ก็ได้ชนกันหมดแล้วนะครับ ครับเดินสังเกตนะครับ ก็ตั้งแต่โซน A และโซน B นะครับ ก็ดอก ไหลมานะครับ ก็ เป็นอ่าดีว่าตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ การออกดอก ส่วนลักษณะของดอกนะครับ ก็ลักษณะดอกกำลังบานชุดนี้ก็น่าจะ เกินครึ่งนะครับ ดอกกำลังที่จะบาน ครับชุดนี้กำลังที่จะบานเนี่ยน่าจะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงนี้ ครับส่วนดอกที่นะครับ บานไปแล้วนะครับเนี่ยลักษณะตัวบานไปแล้วกำลังร่วงแล้วนะก็น่าจะอยู่ที่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็ เป็นชุดที่ ดอกกำลังจะออกนะครับ ประมาณอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนชุด แรกนะครับ น่าจะอยู่ที่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเนี่ยเออชุดที่ขึ้นลูกแล้ว นะครับ นี่ชุดที่ขึ้นลูก ชุดที่ขึ้นลูกแล้วชุดนี้นะครับอ่าถ้าไม่เจอฝนเนี่ยชุดนี้นะครับออกดอกค่อนข้างเยอะแต่ว่าชุดนี้ครับโดนเนี่ยครับ โดนฝน นะครับ ก็ทำให้ดอกเนี่ยติดน้อย อ่านะครับ จากเดินสังเกตนะครับ ปัญหาหลักตอนนี้นะครับ ก็คือกลุ่มของผีเสื้อ นะครับ ถ้านับเป็นตัวเนี่ยนะครับผีเสื้อตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวนะครับ น่าจะเกินห้าสิบตัวนะครับ ทั้งสองโซน ครับคือตัวนี้ก็คือตัวปัญหาหลักเลยนะครับ ที่จะมา วางไข่ นะครับ ที่ดอก เพราะว่า ดอกแมคคิตันเนี่ยด้านในตัวตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ดอกแมคคิตันเนี่ยช่วงที่บานเนี่ยครับมันจะมีกลิ่นหอม นะครับเนี่ยผมเดินเนี่ยมีกลิ่นหอมเลยนะครับ มันทำให้นะครับดึงดูดนะครับ กลุ่ม นะครับ สัตว์ปีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นผึ้งชนรงค์ตัวต่อนะครับ นี่ชุดนี้ก็คือบานก่อนฝนเนี่ยชุดนี้ใหญ่นะครับช่อนั้น เนี่ยต้นนี้นะครับก็คือดอกบานนะครับ ก่อนฝนที่จะมา มันทำให้อัตราการติดเนี่ยเยอะมากนะครับ กิ่งนั้นน่าจะ ถ้าเจอลมผมกลัวว่าจะหักอีกนะครับ แต่ชุดนะครับลูกเล็กกว่านั้นก็คือเนี่ยชุดเนี่ย บานในช่วงของฝนมานะครับก็อัตราติดก็น้อยลงนะครับตาม ห่วงเวลาที่เขาดอกบานตอนนี้ก็ติดอยู่นะครับ ก็คือเนี่ยครับโดนโดนฝนเนี่ยครับอัตราการติดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ครับตอนนี้ก็คือกำลังหาวิธีในการกำจัดนะครับเนี่ยครับกลุ่มของผีเสื้อ เขาคิดว่าน่าจะใช้ตัวของไฟ ครับตัวไฟของโซลาร์เซลล์มาแขวนแล้วก็ใช้กากน้ำตาลนะครับใส่เป็นจุดเป็นจุดนะครับก็ โซนละห้าจุด น่าจะต้องประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะ ล่อให้นะครับผีเสื้อเนี่ยลงไปกินกากน้ำตาลแล้วติดนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับดอกนะครับของเราเนี่ยจะเสียหายแล้วก็มี หนอนนะครับตอนที่เราเป็นลูกลูกเน่าลูกเสียนะครับ เกิดจากตัวผีเสื้อนะครับนี่ถ้ามาสังเกตตอนกลางคืนอีกรอบก็จะเป็นตาแดงเลยนะครับผีเสื้อตัวใหญ่ ครับตอนนี้ก็พวกผีเสื้อนี้ยังไม่ได้ใหญ่นะครับดอกที่บานอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีกลิ่นหอม มีความหอมของดอกนะครับ มันทำให้ผีเสื้อเนี่ย ชอบนะครับ เนี่ยหลายคนเจอนะครับปีนี้นะครับสภาพใบแห้งใบไหม้เนี่ย นะครับเกิดจากนี่ครับสภาพอากาศเป็นหลักเลยครับตอนนี้อากาศ ถือว่าเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศร้อนอุณหภูมิสามสิบกว่าแล้วฝนตก เจอฝนเจอแดดเจออบอ้าวนะครับขนาดเรานะครับบางครั้งก็ยังเพลียเลยต้นไม้นะครับก็เจอสภาพอย่างนี้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือช่วงเรารดน้ำนะครับที่ทำดอกแล้วเราก็เราใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับก็เจอลักษณะของใบอย่างนี้นะครับในเรื่องของใบเนี่ยผมยังไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับพอหมดลูกเราค่อยว่ากันใหม่เราหมดลูกเนี่ยเราก็ค่อยอ่าบำรุงกันใหม่ นะครับขอใบที่ออกมาลักษณะใบอย่างเนี้ยอันนี้ก็คือใบสมบูรณ์นะครับดอกเนี่ยนี่ถ้าไม่เจอฝนเนี่ยพวกนี้ก็จะติดค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเนี่ย ดอกลักษณะบานอย่างนี้ครับ นะครับผีเสื้อเนี่ยครับมาเนี่ย บินอยู่นะครับเต็มเลย นะครับ เขาใช้นะครับกากน้ำตาลใส่ในในถาดนะครับที่กว้างๆหน่อยกระมังเล็กๆก็ได้นะครับแล้วเรามีแบบโซลาร์เซลล์แบบชาร์จอะครับเอามาแขวนเอาไว้นะครับ ก็เพื่อดึงนะครับไอตัวผีเสื้อให้ลงมากินกากน้ำตาลแล้วก็จะติดในตัวของกากน้ำตาล การกำจัดไปนะครับ โซนนี้นะครับก็ ดอก บานนะครับดอกบาน เกือบหมดแล้ว ด้านในนะครับบางต้นก็ดอกเอ่อกำลังยืดนะครับ นี่นะครับโดนโดนสวดอยู่นะเมื่อกี้ ไอแอบนะครับเที่ยวแล้วก็สร้อยคอหาย ครับโดนสวดก็เลยไม่เดินตาม นะครับต้นนี้นะครับค่อนข้างที่จะติดเยอะนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวอุ๊บขึ้นขึ้นไปดูปุ๊บ นี่ครับ การติดนะครับนี่นี่ครับเจอสภาพอากาศนะครับดูผีเสื้อไล่กันอยู่ เจอสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับฝนตกนะครับแดดออกนะครับเนี่ย ผิวของลูกนะครับก็จะมีปัญหานี่ครับ แดดมันร้อนนะครับมันอบอ้าวมันร้อนนะครับผลที่ออกมาเนี่ยครับ ช่อนี้ติดเยอะมากนะครับแต่ว่าเรื่องร่วงเนี่ย นี่ ร่วงแน่นอนครับเรื่องร่วงเนี่ยเพราะสภาพอากาศนะครับแล้วก็น้ำฝนที่ลงมาค่อนข้างที่จะเป็นปัจจัยยังไม่ได้ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับลูกขนาดนี้ถ้าเราได้ฉีดนะครับก็จะช่วยได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือชุดที่บานนะครับบานอย่างนี้ครับระวังนะครับผีเสื้อมาวางไข่แล้วก็จะไอตัวนี้ครับมันเอาตัวใหญ่ตัวเนี้ยทำเป็นรัง เนี่ยดอกที่บานลงมาก็จะเป็นตกไว้อย่างนี้นะครับ อ่าถ้าเราเดินเข้ามาข้างในนะครับแล้วก็รีหูฟังเสียงนะครับก็ได้ยินเสียงของกลุ่ม นะครับ ตัว ผึ้ง นะครับตัวผึ้งนะครับตัวชันรงค์นะครับที่มาช่วยผสมเกสรนะครับ ส่วนผีเสื้อนะครับไม่ได้ช่วยนะครับตัวนั้นคือ เราต้องกำจัดออกนะครับแต่ถ้าเป็นตัวผึ้งหรือชันรงค์นะครับพวกนี้ เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับในเรื่องของการติดดอกนะครับตัวต่อเป็นตัวต่อตัวใหญ่ก็มีนะครับไปดู นะครับตัวต่อก็อ่าช่วยได้นะครับในเรื่องของการ นะครับ ผสมเกสรนะครับ อ่านะครับชันรงค์เนี่ยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าตัวเขาเล็ก ตัวเขาเล็กเนี่ยเขาสามารถเข้าได้ทุกดอกแต่ถ้าผึ้งเนี่ยดอก ดอกไหนที่เขาเข้าแล้วก็จะไม่ค่อยเข้านะครับตัวผึ้งเนี่ยตัวเขาใหญ่ อันนี้ก็นะครับพามานะครับว่า ดอกที่ออกมานะครับให้ระวังของ ผีเสื้อ เนี่ยนะอันนี้นี่นี่ครับผีเสื้อให้วางให้ระวังผีเสื้อตอนนี้ก็ เยอะมากนะครับเพราะว่าดอกมันบานพร้อมกันนะครับแล้วก็มันหอมมันก็จะมีชันโรงมีผีเสื้อมีตัวผึ้งมีตัวต่ออ่าในชุดนี้ที่ผมว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชุดนี้ดอกกำลัง นะครับยังยืดกำลังยืดนะครับเนี่ยกำลังขอน้ำกำลังยืดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะบานนะครับชุดที่บานเมื่อสองวันก่อนนะครับเจอฝนชุดนี้ก็จะร่วงเยอะนะครับติดน้อย นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้ พันธุ์ไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม